ที่เกิดทองดีมาประตูก็เก็บได้ลูกยากนะครับ ขอเสียงทีมนะครับทั้งสองทีมด้วยครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับเกียรติเกียวนะครับ หน้าบาโลล่าครับ เองครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนเสื้อผู้รักษาประตูกันนะครับ
ความเพียงพอนะครับ
ตอนนี้ผู้รักษาประตูของบุรีรัมย์นี่โอกาสเซฟลูกยากๆนี่ไม่ค่อยมีนะครับ ยศพลเจียนตา ส่วน ทางด้านจูนครับผู้รักษาประตูของเจ้าบ้านก็พลาดแค่ครั้งเดียวนะครับในนาทีที่ 45+2 ก็ขอบคุณนะครับนักเตะของบุรีรัมย์ครับธีรทรบุญมาทันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้โชว์ฝีมือ ขอบคุณสุรัตน์สุขะด้วยนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นหนึ่งในใจของคนไทยตลอดไปนะครับ ใครจะถ่ายรูปกับนักเตะบุรีรัมย์ก็เชิญเลยนะครับ ตอนนี้ทีมนักเตะสมุทรปราการก็ส่งทีมบุรีรัมย์ไปแล้วครับ
บุรีรัมย์เข้าไปในทีมนะครับ
เปลี่ยนเสื้อครับเปลี่ยนเสื้อทีมบุรีรัมย์
ไม่เป็นไร
5 ปีก็ต้องยกไป 54,409 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ 9 ส่วน บ้านก็110,000
จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ไอ้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย เรามีกันและกัน ไม่อยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ไอ้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย มีในสนามเรา3 คิวนะครับ